ตอนนี้ผมอยู่ใน Grow a Fish นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเกมที่เราจะเลี้ยงปลาได้นั่นเองนะฮะ ในคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการเลี้ยงปลาไปกี่ตัวแล้วเนี่ย นับก่อนนะฮะ 1 2 3 4 5 6 นะฮะ ผมได้เลี้ยงปลาไป 6 ตัว ซึ่งบางตัวก็โคตรใหญ่นะฮะ แต่ว่าบางตัวก็เล็กนะฮะ มันก็มีขนาดที่แตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนี้ก็นั่งได้นะ เมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ด้วยนะฮะ สามารถนั่งชมวิว นั่งดูปลาได้สบายใจนะฮะ โอเค แล้วผมรู้สึกว่าตอนนี้จะมีอะไรแปลกๆเข้ามาในสระก็คือมันมีเรือนะฮะ ผมไม่เคยเห็นเรือเลย แต่ตอนนี้มันมีนะฮะ เดี๋ยวผมลองโดดเข้าไปดู มันนั่งได้นะครับ ขับได้ไหม ขับไม่ได้นะฮะ นั่งได้เฉยๆ <laughs> นั่งได้เฉยๆเลยเหรอ แล้วผมเดินตรงนี้ โอ๊ย <laughs> ตกนะฮะ เดี๋ยวนะ ทำไมเรือมันจมอ่ะ มันมีนั่งได้แต่ตรงนี้ใช่ไหม แต่ว่า <laughs> ตรงนี้มันจมนะฮะทุกคน จบเลย ตกเรือนะฮะ เรือทะลุ <laughs> เรือทะลุเฉย จบแล้ว โอเค แล้วตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีผัก มีผลไม้ด้วยนะฮะ น่าจะเป็นพืชที่เป็นดอกไม้นั่นเองนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าดอกอะไร <laughs> ผมดูไม่เข้าใจว่ามันคือดอกอะไร อันนี้ก็ดอกไม้สีเหลืองนะฮะ แต่ก็ไม่น่ามีอะไรมาก อุ้ย เดี๋ยวนะ มีลูกเป็ดด้วยกับเป็ดนะฮะ มีแม่เป็ดกับลูกเป็ดนะฮะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่สิ มันเป็นลูกเป็ดนะฮะ ถ้าเป็นแม่เป็ดมันต้องสีขาว แต่ว่าเจ้านี่มันเป็นสีเหลืองนะฮะ น่าจะเป็นลูกเป็ดทั้งสองเลย แล้วแม่มันไปไหนเนี่ย อ๋อ ตรงนู้นก็มีด้วยนะฮะ เนี่ยมันจะมีลูกเป็ดด้วย ในน้ำก็มีนะฮะ แล้วก็จะมีบัวด้วย อุ้ย เดี๋ยวทำไมปลามันขึ้นมา ผมสามารถจับได้เหรอ อุ้ย จับปลาได้นะฮะ ไหนดูซิ ผมจับปลาอะไรขึ้นมา ก็คือนะฮะ มันชื่อว่า Tropical Fish นะฮะ มันคือปลาอะไรไม่แน่ใจ แต่ว่ามันก็สวยดีนะฮะ มันเป็นสีเหลืองๆ อย่างกับปลาทองนะฮะ อุ้ย Hop on คืออะไร เดี๋ยวลองกด ไม่ได้อะ มันขี่ได้หรืออะไรยังไงล่ะ อ๋อ มันน่าจะขี่ได้ ต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย 195 โรบัคนะฮะ โอ้ยแพงอยู่นะ เอาตรง อ่ะ อันนี้ทำอะไร เอา <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ จบแล้ว อ๋อ มันวางได้ไหม ผมไม่สามารถวางปลากลับไปได้เหรอ ถ้าเกิดว่าผมหยิบขึ้นมาแล้ว จบแล้วนะฮะทุกคน มีแต่ต้องเอาไปขายเท่านั้นผมว่า อุ้ย ตรงนี้มีสระด้วย อุ้ย สระเขาเท่จัง อย่างกับสระวิญญาณนะฮะ มันดูดำมืดแบบแม่มดแบบปีศาจอะไรอย่างงี้นะฮะ เป็นเจ้าแห่งวิญญาณไหมเนี่ย ใช่เลย เขาคือเจ้าแห่งวิญญาณแน่ๆนะฮะ ปลาของเขาก็เป็นปลาอะไรเนี่ย สีเขียว สีฟ้า สีขาวนะฮะ มันก็เหมือนปลาวิญญาณเลย ปลาวิญญาณแน่ๆ <laughs> ปลาวิญญาณแน่เลยนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ผมมีปลา1ตัว แล้วผมต้องเอาไปขายแล้วนะครับ มันไม่สามารถปล่อยกลับได้ มันไปขายได้อย่างเดียว เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน อันนี้คือใคร Quest Man นะครับ เขาบอกว่าให้เราพูดคุย ไหนพูดไหนซิเขาให้ทำอะไร โอเคได้เลย ก็คือเหมือนกับว่าจะให้เราไปทำนะฮะ ไปเก็บอะไร rainbow fish นะฮะ ก็คือไปเก็บปลาสีรุ้งนะฮะ อู้ ให้เราเก็บปลาสีรุ้งด้วยนะฮะ แล้วมันจะเก็บยังไง <laughs> มันมีด้วยเหรอปลาสีรุ้ง แล้วก็ไหนดูหน่อยซิ Shop Owner Talk I want sell this ฉันต้องการขายสิ่งนี้ ได้เท่าไหร่ อ๋อ ได้18เหรียญนะฮะ ได้น้อยจัง <laughs> 18เหรียญเองเหรอ ส่วนนี้คืออะไร อันนี้คือกระเป๋านะฮะ สามารถ 10/10 10/10 แล้วตอนนี้ในกระเป๋ามีอะไรเนี่ย ทำไมมันแปลกๆ อึ๊บ มันหยิบอะไรออกมา อ๋อ เหมือนจะให้หยิบ มันเป็นไข่ปลาหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมลองกลับไปดูหน่อย ไอ้ถุงนี้น่าจะเป็นไข่ปลานะ มันบอกว่าให้เราไปวางในน้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูหน่อย ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ มันคืออาหารปลาเหรอ หรือยังไง เดี๋ยวเราลองเอาไปเยอะๆ อ๋อ มันคืออาหารปลาจริงด้วยนะฮะ อ๋อ เร่งการเจริญเติบโตของปลานะฮะ สามารถทำแบบนี้ วางลงไปเลย ให้อาหารปลานะฮะ หมดแล้ว หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ มันน่าจะไม่โดนนะฮะ เมื่อกี้ผมกดลงพื้น <laughs> โอเค ปลามันก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะฮะ แต่ว่ากินแล้วมันไม่โตเลยเหรอ มันไม่ยอมโตนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะทำการจับปลาอีกสักตัวไปขายก่อน มีตัวใหญ่ที่สุดตัวไหนแล้วเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่าตัวใหญ่ที่สุด โอ้ย ไปเก็บตัวไหนมาอีก เก็บผิดตัวนะฮะ แต่ไม่เป็นไรขายทั้งสองเลย มันไปโดนอีกตัวหนึ่งเฉยเลย เอาไปขายไปขายนะฮะ มา ขอขายก่อน เฟิร์บฉันต้องการขายมัน ได้เท่าไหร่ ได้มา 28 เหรียญนะฮะ แพงอยู่นะเนี่ย ขาย2ตัวเลยเหรอเมื่อกี้ ถ้ามันขาย2ตัวทีเดียวเหรอ อ๋อไม่ใช่นะฮะ มันอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ผมนึกว่ามันกลายเป็นถุง <laughs> ผมนึกว่ามันคือถุงนะตอนแรก sell เลย เท่าไหร่ 12 เหรียญนะฮะ ตอนนี้มีคนมีเงินเยอะเลย อุ้ย มี 900 ล้านนะฮะ โคตรแพง โคตรเยอะ <laughs> อะไรเนี่ย 900 ล้านเลยเหรอ โหดเกินนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวตรงนี้เยอะกว่าอีก 7.12 พันล้านนะฮะ โอ้โห รวยกันจัดเลย แล้วมีอะไรอีกไหมเนี่ย ตรงนี้ก็ผมจำได้ ตรงนี้ผมไปซื้อปลานะฮะ ไหนดูซิ Baby Food เอ้ย ไม่ใช่ Baby Feed นะฮะ <laughs> Baby Fish นะไม่ใช่ฟุต ตอนนี้มีปลาอะไรขายบ้าง อุ้ยน่าจะมีปลาดีๆขายเยอะนะ แต่ว่าเนี่ย อุ้ย มีตัว Baby Mako Shark นะฮะ ราคา2ล้านแต่ผมไม่มีตังค์เลย ของดีขายนะเนี่ย <laughs> ไม่มีตังค์นะฮะ เอาเป็นอะไรดี เอาเป็น50ตัวนี้นะฮะ เอาตัวนี้แหละ มาเลย เราซื้อได้ตัวเดียวนะฮะ มันคือปลาอะไร Baby Bluegill นะฮะ